สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานัง เอตาทะโหสิอายังโกภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนเตตถาคตัง สัตถิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจายันโนนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาภเสยามาเต อัตโคตาเทวตา เสยถาปีนามาภลวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสมิเชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตัง อาภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิทะโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมัสสมยังทขิตาเยวะปรชิตาสังคันเตอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุ สารถีวาเนตานิขเหตวายทริยานิรักขันติปันทิตาเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเส เคตวาคีรังเคตวาปริคังอินทคีรังโอหจามเมชาเตจรันเต สุทาวิมาลาจคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโค อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกเกพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมโนสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติเต อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุงติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิเตเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจา สิโลกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมานาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาถภิกขโว เตอตปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานทัสสนังอเปเก อเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตเรียงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษสานมัทสุงอเปเกนตามัทคุงทิสาสภาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานจากขุมาตโตมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังจิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิรวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชสหัสสาหิมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคาอานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยคานังปริโยปยิรูปัสสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคาสมิติงวนัง ปิโยปัญจ ปิโยนังสตสหัสสัง ยักขานังปะยิรูปัสสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตารโทปสาสเตคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตเปตัสสะพะหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสสเต กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตารัญจทิสังราชาคุเวโรตปัสสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิเอตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชาวิรูกุเวโรตปัสสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโททักขิเนนวิรุฬหโกปัจจิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมนะอัทังสุวเนกปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทัสสาคูวันจา นิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภู จาวิภูโตสหาจันทโนกามเสโทจะกินโนคันโทนิคันทุจะปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชา นโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมปรุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธภาสหาราชุปิโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาตาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตจักากัมภารสตาราคูปายาคาสห ยาติพิ ยาติพิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสารันติทิพาติชาปักขิวิสุทธาจักขุเวหายสเต วนามัชฌปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาเส สุปันนาโตเขมามากาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนา สรนามกังสุ พุทธังชิตาวชิระหเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวาเสติทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุกิติจะปหาราโทนโมจีสหตัญจะสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรักขิตา สุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกภะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายสเพนานาตาวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐโคสหภูเทวา ชาลมัคคิสิขาลิวาริตกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนว วรุณาสหธรรมาจะอจุตา จะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชาลมัค ชาลมัคคิสิขาริวาอริทกาจาโรชาจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนค จะอเนชกา สุเรยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวายเยจโรหิตวาสิโนภาราคามหาภาราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาคูเวคานาสสหาอุทาตะกายหาปะโมคาคูเทวาวิจักนาสทามตาหาราคชามิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติ <coughs> อภิวัสติ ทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตมันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโนโมธัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยตุสิตายามากทกาจยสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาชุตินามาจะอาสวา นิมานาลติโนอาคุอัฏฐคุปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนาวันโตยสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สติเตเทวานิกายสพเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะอาคันสุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินัมมานาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพมาพิติทเต อุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะ เสถาอิสราคูปัจเจกาวสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาภิกามิปัสสกันนะหสมันทิยัง เอถาคันนะหถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรธามาวุมุจิตถาโกจินัง อิติตถามหาเสโนกรหาเสนังอเปสเยปานินาตลมหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวเตียสังกุโตสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัตถิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาเต